Z ยี่สิบแปดโอ้โหติดอย่างนี้ไม่หลุดแน่ครับ คันก็เหมือนเดิมครับ Hunter Nemesis สาย พี สามคูณน้อยครับ โอ้โห มานี่ มานี่ มา โอ้ยไอตัวที่เห็นแล้วพี่ ไอตัวที่ขึ้นจิตให้เห็นนั่นแหละ เฮ้ยเหมือนเหมือนเหยื่อเข้าไปในปากด้วยว่ะพี่รีบซ้อนเด้อ โอ้ติดขอบปาก ไม่รอด นั่น
พอดี
หลุดพอดีครับเกี่ยวหมิ่นมากเลยครับตัวนี้ เออตัวนี้แหละ ห้าโล Z ยี่สิบแปด สีเขียวครับ คันก็เหมือนเดิมครับ Hunter Nemesis สาย พี สามคูณน้อยครับ ต่อต่อ ไม่ถึงห้าสี่โลครึ่งสี่โลแปด โอเคครับถ่ายรูป โอ้โหของที่กดนานหายเลย อะไร มันไม่ใช่ช่องนี้หรอนะพี่นะ คงปลาจิตไปนะ นี่เหรอ โดนครับ โอ้โห ไอ้เปียกไอ้เปียก มานี่เลยมึง เออ Z ยี่สิบแปดครับ โอ้ยทรมานนะใช้เรือไม้ <coughs> จะโคงเคงนิดนึงนะครับ ครับงับเข้าไปเต็มคำครับเฮ้ยมันจะดิ้นทำไมเดี๋ยวกูก็ปล่อย โอ้โหติดอย่างนี้ไม่หลุดแน่ครับ ขึ้นมาพอดีข้างๆเรือ ไม่พลาดครับ ไซส์ก็ประมาณ หนึ่งโลครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับผมยกขึ้นมาเลยไซส์นี้ นี่มีซีดสายโคนอนครับถ่ายรูปครับ